ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมูจะขออนุญาตมาแบ่งปัน การปักพวงหรีดดอกไม้จันทน์ ในรูปแบบของร้านครูหมูบ้านดอกไม้จันทน์ขอนแก่นนะคะ ซึ่งรูปแบบของการปักในในวันนี้นะคะจะเป็นการปักพวงหรีดดอกไม้จันทน์แบบ หยดน้ำโบคู่นะคะแบบหยดน้ำโบคู่ขนาดมาตรฐานนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะวัสดุอุปกรณ์ตัวแรกนะคะก็คือโครงฟางนะคะรูปหยดน้ำขนาดไซส์มาตรฐานนะคะ ตัว ผ้าปักขอบหลีดนะคะตัวผ้าปักขอบหลีดตามรูปแบบของร้านครูหมูบ้านดอกไม้จันทน์นะคะซึ่งครูหมูได้อัดคลิปวิดีโอนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอพิเศษการทำ ผ้าปักขอบหลีดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เพื่อนน้องก็ไปศึกษาแล้วก็ฝึกกันก่อนนะคะเพื่อที่จะเตรียมอุปกรณ์จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวโบคู่นะคะโบคู่โบของเราจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะโบของเราจะมีอยู่สองแบบด้วยกันแบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นโบจะเป็นโบสี่ชายแบบนี้นะคะจะเป็นโบสี่ชายนะคะซึ่งครูหมูก็ได้ทำคลิปวิดีโอการทำโบปักพวงหรีดนะคะเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะพี่เพื่อนน้องก็ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ฝึกทำนะคะอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นโบปักด้านบนนะคะโบปักด้านบนโบตัวนี้จะไม่มีชายนะคะโบไม่มีชายนะคะ อ่าก็จะเป็นสองโบด้วยกันนะคะเราถึงได้เรียกว่าเป็นโบคู่นะคะจากนั้นก็จะเป็นตัวดอกปักนะคะตัวดอกปักหมูใช้ขนาดก้านคือห้านิ้วนะคะจำนวนหนึ่งร้อยดอกเดี๋ยวในส่วนของตัวดอกปักนะคะหมูขออนุญาตเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาจัดการในรอบต่อไปนะคะก็จะมีตัวกรรไกรไว้เก็บรายละเอียดแล้วก็ตัวแม็กเย็บนะคะเอาไว้เย็บเก็บ รูปแบบเก็บทรงของตัว พวงหรีดเรานะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวิธีการนะคะในการปักพวงหรีดขั้นตอนแรกนะคะในรูปแบบของ อ่าบ้านครูหมูบ้านดอกไม้จันทร์ของเรานะคะเราจะใช้วิธีการปักผ้าก่อนนะคะบางร้านนะคะจะมีเทคนิควิธีการในการทำที่แตกต่างกันแต่ว่าของร้านเราก็คือปักผ้าก่อนนะคะเพื่อที่จะ ดึงขอบแล้วก็ดึงทรงของตัวพวงหรีดนะคะให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการ ผ้าปักขอบหลีดใบแรกนะคะแผ่นแรกเราจะปักลงไปตรงส่วนที่แหลมที่สุดของของตัวโครงฟางนะคะ ปักลงไปตรงปลายสุดเลยนะคะแล้วก็ความยาวที่เราเหลือไว้ของก้านเนี่ยประมาณสามนิ้วนะคะ การปัก ก้าน ผ้าปักขอบหลีดนะคะให้เราปักไม่ไม่ใช่ปักแบบแนวราบกับพื้นลักษณะนี้นะคะไม่ใช่ปักแบบแนวราบปักโดยการให้เขาเอียงขึ้นเล็กน้อยนะคะประมาณสักถ้าเทียบเป็นองศาก็น่าจะประมาณยี่สิบองศาได้ยี่สิบหรือยี่สิบห้าองศาประมาณนี้นะคะให้เขาให้เขาโค้งขึ้น เอียงขึ้นนิดนึงนะคะอันนี้คือสำหรับแผ่นที่หนึ่ง นี่แผ่นที่สองนะคะ เราจะดูตรงชายขอบนะคะ ให้ขอบของแผ่นที่สองนะคะ เกยแผ่นที่หนึ่งเกยขึ้นด้านบนนะคะ ทับด้านบน ทับวางทับด้านบนนะคะ เกยขึ้นมาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ปักลงไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าปักให้ให้เป็นแนวราบนะคะ ให้เอียงขึ้นนิดนึงนะคะ เอียงขึ้นนิดนึง นี่ก็หมุนนะคะ ปักแผ่นที่สามเช่นเดียวกันค่ะ ให้ขอบชายขอบของแผ่นที่สามนะคะ เกยแผ่นที่สองประมาณสักนิ้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ปักไปเรื่อยๆให้รอบนะคะ หนึ่งรอบนะคะ เราจะใช้ เราจะใช้ ผ้าปักขอบรีด ประมาณเก้าแผ่นนะคะ เราจะใช้อยู่ทั้งหมดเก้าแผ่นด้วยกันนะคะ ปักไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้ผ้าปักขอบรีดทั้งหมด เก้าแผ่นด้วยกันนะคะ เราก็จะลงตำแหน่งพอดีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้แม็กนะคะ เย็บ ขอบนะคะ เย็บเย็บชายของแต่ละแผ่นนะคะ ให้เชื่อมติดกันนะคะ เพื่อที่จะได้ดึงเวลาที่เราเย็บนะคะ ให้เราดึงทรงของตัวตัว ผ้าปักขอบหลีดให้ได้ทรงให้ได้ให้ได้องศาด้วยนะคะ ให้เขาเป็นแนวโค้งลักษณะหยดน้ำสวยๆนะคะ ให้เกยแบบขวาทับซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ ขวาทับซ้ายไปเรื่อยๆ สามารถที่จะจัดทรงได้นะคะ ให้ผ้าได้ระยะได้ตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็จะได้ผ้าปักขอบหลีดรอบที่หนึ่งนะคะ ทีนี้รอบที่สองค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้ผ้าปักขอบหลีดรอบนี้เราจะปักสับวางนะคะ สับวางกับกับ รอบที่หนึ่งที่เราปักไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราปักไปเก้าแผ่น รอบที่สองก็เก้าแผ่นเหมือนกันนะคะ ปักลงไปสับวางนะคะ โดยรอบนี้ ให้ ไม้ก้านนะคะ ไม้ก้านของผ้าปักขอบหลีดนะคะ ต่ำลงมาจากรอบแรกนิดนึงนะคะ ประมาณสักครึ่งนิ้วนะคะ ประมาณสักครึ่งนิ้วให้เขามีระดับ สูงต่ำนะคะ จะได้ดูสวยเป็นมิติเป็นธรรมชาตินะคะปักลงไปแผ่นที่หนึ่งค่ะ ปักลงไปแผ่นที่สองค่ะ ปักลงไปแผ่นที่สามค่ะ ปักลงไปแผ่นที่สี่ค่ะ ปักลงไปแผ่นที่ห้าค่ะ ปักลงไปแผ่นที่หกค่ะ แผ่นที่เจ็ดค่ะ แผ่นที่แปดค่ะ และแผ่นสุดท้ายค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ จับขอบผ้านะคะ ให้ขวาทับซ้ายเหมือนเดิมนะคะ เหมือนรอบแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บ รั้งทรงนะคะ เพื่อที่จะให้ ผ้าขอบของเราได้ รูปตามที่เราต้องการนะคะ เป็นรูปหยดน้ำสวยงามนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ผ้าปักขอบหลีดนะคะ เราก็ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วสองรอบนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นรูปทรงหยดน้ำนะคะ ขนาดมาตรฐานค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาจัดการกับ ตัวดอกปักนะคะ ตัวดอกปักของเรานะคะ เราจะปักดอกนะคะ เราจะปักดอกโดยการ เก็บรายละเอียดของตัวดอกนิดนึงนะคะ ให้กลมสวยนะคะ จากนั้นดอกที่หนึ่งนะคะ เป็นดอกที่สำคัญมาก เพราะว่าจะเป็นตัวที่จะ วางระยะของพวงหรีดให้กับพวกเรานะคะ ปักดอกที่หนึ่งลงไป ตรงให้ตรงกับ ไส้กลางนะคะ ตรงกลางของแผ่นแรก ผ้าปักขอบหลีดแผ่นแรกที่เราปักลงไปนะคะ ปักลงไปให้ตรงกันเลยนะคะ เพื่อที่จะดึงระยะของตัวพวงหรีดเรานะคะ ส่วนของก้านที่เหลือนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ สองนิ้วครึ่ง ให้เราปักลงไปนะคะ แล้วก็ให้เราสังเกตดูว่า ดอกปักของเรานะคะ อย่าปักให้เลย เลยขอบในนะคะ ของผ้าปักขอบหลีดแผ่นที่สอง เพราะว่าถ้าปักเลยออกมานะคะ ตัวดอกมันจะบัง มันจะบังตัวขอบในของผ้าปักขอบหลีด มันจะทำให้ดูไม่สวยนะคะะให้เราระวังนิดนึงอ่ะทีนี้เราจะหมุนซ้ายนะคะ เราจะปักเวียนทางด้านขวา แต่ตัวตัวโครงนะคะ ตัวโครงเราจะหมุนไปด้านซ้าย แล้วเราปักเวียนมาด้านขวา วิธีการปักต่อไปนะคะ เราจะปักดึงทรงของพวงหลีดให้เป็นรูปทรงหยดน้ำก่อน เพื่อที่จะง่ายต่อการปักนะคะ โดยวิธีการปักไล่ระดับตามรูปแบบตามเชฟของของหยดน้ำลงมาเลยนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เทคนิคในการปักตัวนี้นะคะ เทคนิคของเขาเวลาที่เราปัก ก้านของตัวดอกปักนะคะ พยายามปักลงให้ตรง อย่าเอียงนะคะ อย่าเอียงซ้าย อย่าเอียงขวานะคะ ให้ปักลงให้ตรงนะคะ ถ้าปักลงให้ตรงลักษณะนี้เราจะสามารถเก็บทรงนะคะ เก็บทรงแล้วก็ดึงดึงตำแหน่งของดอกแต่ละดอกได้ได้ได้ตรงนะคะ ได้เป็นตามที่เราต้องการได้ง่ายนะคะ เก็บรูปทรงได้ง่ายนะคะ ขาดอกให้ตรงนะคะ เอียงหมุนให้ได้องศานิดนึงนะคะ จากนั้นก็ ปักไปเรื่อยๆเลยค่ะ รอบที่หนึ่งนะคะ มองเห็นไหมคะ พอดีให้แอดมินลูกสาว เป็นคน ช่วยอัดวิดีโอ <laughs> จะชัดมั่งไม่ชัดมั่งก็ขอกราบขออภัยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตั้งใจที่จะ แบ่งปันประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดนะคะ ปักเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนจนมาถึงตรงตรงส่วนล่างของ ของตัวโครงฟางของเรานะคะ เราจากจุดกึ่งกลางนะคะ ที่เชือกฟางเส้นแดงๆตัวเนี้ยที่เขา ยึดไว้สำหรับเป็นจุดกึ่งกลางของตัวโครงฟางนะคะ ให้เราสังเกตว่าให้เราเหลือพื้นที่ว่างนะคะ เหลือพื้นที่ว่างของอ่าตรงระหว่างเชือกฟางที่เป็นจุดกึ่งกลางนี้นะคะ ฝั่งละครึ่งฝ่ามือนะคะ ฝั่งขวาครึ่งฝ่ามือ ฝั่งซ้ายครึ่งฝ่ามือนะคะ เหลือไว้สำหรับที่เราจะปักโบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ได้ประมาณครึ่งฝ่ามือแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะหมุนค่ะ อ่าเราจะหมุนโครงฟางนะคะ หมุนกลับด้านนะคะ เมื่อกี้เราเวียนขวาทีนี้เราจะเวียนซ้ายนะคะ เพื่อที่จะดึงเอา ทรงของ ของตัวพวงหรีดนะคะ ให้เป็นรูปหยดน้ำก่อน แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะปักรอบต่อไปนะคะ อ่ะ ส่งนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ปักลงไปค่ะ ดึงตัวดอกให้ได้ระดับนะคะ เฉียงลงมานะคะ ตามตามรูปทรงของโครงฟางที่เป็นรูปหยดน้ำนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคของร้านเรานะคะ ส่วนร้านอื่นๆหรือว่าบางท่านนะคะอาจจะเคยปักมาก่อน อาจจะมีเทคนิควิธีการในการปักที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อาจจะวิธีการในการทำมีหลายแบบหลายอย่างนะคะ แต่เป้าหมายของเราก็คือมีเป้าหมายเดียวกันคือการทำพวงหรีดดอกไม้จันทน์นะคะ ซึ่งแต่ละแบบเทคนิคแต่ละแบบแต่ละอย่างนะคะ ก็จะยากง่ายแล้วก็ผลงานก็จะออกมาแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็จะสวยไปคนละแบบนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะเป็นรูปทรงหลักๆก็คือจะเป็นลักษณะของทรงหยดน้ำแล้วก็ทรงกลมนะคะ วงรีด้วยนะคะ จะเป็นอยู่สามรูปแบบด้วยกัน โอเคค่ะ ปักวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้รูปทรง วนไปเรื่อยๆค่ะ วนไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งอ่า เว้นช่องว่างไว้ให้เหลือประมาณหนึ่งฝ่ามือประมาณนี้นะคะ ซ้ายครึ่งฝ่ามือขวาครึ่งฝ่ามือนะคะ แล้วเราก็จะได้รูปทรงของ พวงหรีดนะคะ ซึ่งเป็น พวงหรีดดอกไม้จันทน์ ทรงหยดน้ำ เป็นรูปทรงไหมคะ อ่าสวยนะคะ ก็จะได้รูปทรงหยดน้ำสวยแบบนี้นะคะ เราดึงทรงได้แล้วปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปง่ายนิดเดียวค่ะ วิธีการในการปักรอบที่สองนะคะ เราจะปักแบบสับหว่างเลยค่ะ เวียนเลยนะคะ ปักสับหว่างเวียนรอบที่สองนะคะ ปักสับหว่างเวียนรอบที่สองไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ง่ายเลยนะคะ ทีนี้ง่ายเลย ทำไมหมูถึงเทคนิคของร้านเรานะคะ ถึงได้ถึงได้ให้พวกเรานะคะ ดึง ดึงทรงนะคะ ดึงทรงพวงหรีดก่อนนะคะ เพราะว่าการดึงทรงพวงหรีดให้มันได้รูปทรงก่อนเนี่ย มันจะง่ายสำหรับที่เราจะปักในรอบต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ปักสับวางไปเลยไปเรื่อยๆเลยนะคะ สับวางไปเรื่อยๆเลยนะคะ เวียนนะคะ แล้วก็ปักสับวางลงไป ก้านของของตัวดอกไม้จันทน์นะคะอ่าจากรอบแรกที่เหลือประมาณสองนิ้วนิดๆนะคะรอบที่สองถ้าเราต้องการอยากจะให้พวงหรีดของเรานูนสูงได้มิติเราก็อาจจะขยับให้สูงขึ้นมานิดหน่อยนะคะเป็นลักษณะของของแนวเฉียงแนว slope นะคะเราก็สามารถที่จะปรับได้ ลองลองฝึกดูก่อนนะคะลองฝึกดูก่อนเราจะรู้ว่า เวลาที่เราทำนะคะเราสามารถที่จะปรับตำแหน่งของของดอกตามที่เราต้องการได้นะคะ อันนี้คือรอบที่สองนะคะ รอบที่สอง การปักดอกนะคะ ให้พวกเราพยายาม เก็บชายนะคะเก็บชาย เก็บขอบนะคะขอบดอกนะคะพยายามที่จะปัก ปักทับขอบดอกนะคะแต่ละดอกแต่ละดอกให้เขาชิดกันพยายามอย่าให้มีช่องว่างนะคะเพราะว่าเวลาที่มีช่องว่างมันจะทำให้พวงหรีดของเราดูไม่สวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าพวงหรีดที่มีช่องว่าง เวลาที่เราแพ็คส่งนะคะเวลาที่เราแพ็คส่งหรือเวลาที่เราแพ็คกล่องนะคะ มันจะทำให้ความแข็งแรงของตัวพวงพวงหรีดของเรามันลดลงนะคะถ้าหากว่ากลีบเขาวางซ้อนทับกันเป็นระเบียบแล้วก็ไม่มีช่องว่างตัวด้านบนของพวงหรีดตรงนี้นะคะเขาจะแข็งแรงเวลาวางทับเขาก็จะพังเสียหายยากนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของตัวพวงหรีดของเราอ่ะเสร็จแล้วรอบที่สองค่ะทีนี้ก็ต่อเลยค่ะ รอบที่สามค่ะ เหมือนเดิมนะคะปักสับวางแล้วก็ให้ขอบดอกนะคะขอบดอกซ้อนทับนะคะซ้อนทับ ซ้อนทับด้านบน ขอบชนขอบนะคะขอบขอบทับขอบไปเรื่อยๆนะคะอย่าให้มีช่องว่างนะคะอย่าให้มีช่องว่างระหว่างขอบดอกนะคะ อ่ะปักไปเรื่อยๆค่ะ นี่จะเป็นรอบที่สามนะคะ ที่ร้านของเราใช้ดอกปักห้า ห้านิ้วนะคะเวลาที่เราใช้ดอกปักห้านิ้วนี่หมูว่ากำลังพอดีนะคะสำหรับการปักพวงหรีดเพราะว่าความนูนของเขาก็จะได้มิติพอดีไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไปนะคะกำลังสวยเวลาที่เราแพ็คก็ แพ็คง่ายนะคะ ไม่เทอะทะเกินไปนะคะ รอบที่สามค่ะปักสับวางไปเรื่อยๆเลยนะคะปักสับวางไปเรื่อยๆเราจะสังเกตขอบดอกนะคะ ขอบดอกเขาจะ เขาจะมีระยะระหว่างดอกนะคะระยะระหว่างดอกเราก็ปักแบบปักสับหว่างอะค่ะ ปักสับหว่าง ไปเรื่อยๆนะคะ บางคนบอกเบียดถ้าสับวางมันมันเบียดก็ก็ไม่เป็นไรนะคะดอกบางดอกบางทีเรามันเป็นงานฝีมือเนาะเราใช้มือทำบางทีดอกมันก็ไม่ได้เสมอกันทุกดอกเสมอไปนะคะบางทีการวางการปัก อ่า เขาเรียก ปักสับวางมันอาจจะไม่ลงตำแหน่งแบบ เป๊ะๆนะคะก็ไม่เป็นไรอารมณ์อร่วยได้นะคะเราก็ขอแค่ว่าขยับให้มันได้รูปทรงสวยๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่หมูบอก การวางซ้อนทับกลีบนะคะพยายามให้กลีบเขาซ้อนทับกันเรียงซ้อนทับกันสวยๆเวลาที่เราแพ็คนะคะตัวพวงหรีดของเราจะได้แข็งแรงตอนนี้ได้สามแถวแล้วค่ะ เราจะปักแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่นะคะเราจะเอียงดอกนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ดอกของเรามีมิตินะคะเป็นลักษณะ slope เข้าด้านในนะคะ ก็จะปักแบบนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ จะปักไปเรื่อยๆนะคะ รอบที่สี่แล้วนะคะ บางคนนะคะลูกค้าเขาจะ request มาเลย <laughs> ลูกค้าเขาจะขอมาเลยว่าหนึ่งพวงขอให้ได้หนึ่งร้อยดอกเลยได้ไหมเพราะว่าบางพื้นที่นะคะจะใช้วิธีการถอดดอกจากพวงหรีดไปวางตอนที่ วางดอกไม้จันทน์นะคะเพราะฉะนั้นดอกที่เหลือนะคะเราสามารถที่จะอัดเข้าไปได้เลยนะคะอันนี้ครบสี่แถวแล้วโดยปกติหมูจะปักแค่สี่แถวนะคะดอกที่เหลือก็สามารถนำไปใช้ต่อได้แต่ว่าพวงนี้หมูขออนุญาตเป็นพิเศษเลยก็แล้วกันนะคะขอปักเป็นห้าแถวเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะปัก ซ้อนเข้าไปนะคะแถวที่สี่ที่ห้านะคะเราอาจจะต้อง เอียงไม้ช่วยนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ได้องศาสำหรับการปักดอกนะคะ ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิม <laughs> จริงๆแล้วการปักพวงหรีดดอกไม้จันทน์แบบรูปแบบของพวกเรานะคะไม่เคยใช้ถึงหนึ่งร้อยสักทีนะคะบางทีก็จะประมาณแปดสิบกว่าดอกหรือเก้าสิบดอกก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีดอกเหลืออยู่บ้างนิดหน่อย เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ พวงหรีดนะคะ ตามรูปแบบของครูหมูบ้านดอกไม้จันทน์ขอนแก่นนะคะ ทรงหยดน้ำขนาดมาตรฐานเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ มันจะกลายเป็นโบคู่ได้ยังไง <laughs> เราก็เพียงแค่ปักโบคู่เข้าไปแค่นั้นนะคะ โบโบสีชายนะคะ โบสีชายที่เราเตรียมไว้ตัวนี้นะคะ เราจะปักไว้ด้านล่างนะคะ เราจะปักไว้ด้านล่างค่ะ โบสีชายนะคะ เราจะปักไว้ด้านล่าง ส่วนโบ ที่ไม่มีชายนะคะ เราจะปักไว้ด้านบนนะคะ เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะของ ของตัวพวงหรีดนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวหมูขออนุญาต ตั้งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้ เรามองได้ชัดเจนนะคะ เราจะติดมุมซ้ายมุมขวาก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น รูปแบบของ พวงหรีด ดอกไม้จันทน์นะคะ พวงหรีดดอกไม้จันทน์แบบหยดน้ำโบคู่ของร้านครูหมูบ้านดอกไม้จันทน์ขอนแก่นค่ะ เรียบร้อยค่ะ